สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผม เจอกันอีกครั้งนะกับการใช้งานโปรแกรม AutoCAD มีหลายคนถามเข้ามานะครับ เจอปัญหาในเรื่องของการใช้งานคำสั่ง Offset จริงๆคำสั่ง Offset เนี่ยผมจะสอนในคอร์ส basic พื้นฐานนะครับในส่วนของบทที่สี่นะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนิดนึงในส่วนของ Offset เนี่ยนะครับ คือโดยปกติมันจะเป็นการใช้งานคำสั่ง หรือที่เรียกว่าเป็นการเขียนเส้นขนานนั่นแหละ ปกติถ้าสมมติว่ามันมี สอง เส้นอ่ะสมมติว่าสมมติมีมามีเส้นหนึ่งสิเออ นี่เป็นแบบนี้ อาจจะเส้นตรงเนาะอ่านี่เป็นแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งเป็นแบบนี้นะครับ Offset เนี่ยหรือคลิกไปที่ไอคอนนี้หรือพิมพ์ O นะครับ O Enter เนี่ยนะครับผมมันจะสามารถนะครับใส่ค่าค่าจะมีการใส่อยู่ สอง ค่านะอย่างเช่น ถ้าเราเห็นเนี่ยไอตัวทอนเนี่ยนะตัว tos เนี่ยตัว tos ไม่ใช่ทอนสิ tos เออมันเป็นค่าประมาณการนะครับไอ้นี้ประมาณการคือถ้า enter ไปเลยหรือพิมพ์ t enter เนี่ยนะครับเราคลิกไปที่เส้นนี้มันก็จะวางนะครับเมาส์วางตรงไหนไอ้ชิ้นงานนี้ก็จะวางแต่นะครับมีคนใช้งานผิดคือไปที่ tos เนี่ยนะครับแล้วก็เลื่อนเมาส์ขึ้นไปนะครับไปที่ tos เนี่ยแล้วก็เลื่อนเมาส์ขึ้นไปแล้วก็ไปป้อนค่า แล้วมันออกมาไม่ตรง มันออกมาไม่ตรงนะครับ เกิดจากอะไรอ่ะดูแบบนี้ ดูแบบนี้ก่อน ก่อนอื่นนะครับ มาที่ Dynamic Input นะฮะ Dynamic Input เปิดจากตรงไหนนะครับ คลิกไปที่ Customize เนี่ยนะครับ แล้วก็ Dynamic Input ต้องเปิดนะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูก มันก็จะเปิดขึ้นมา ทีนี้คลิกขวาที่ Dynamic Input ไปที่ Dynamic Input นะครับ เนี่ยบ่อยครั้งนะครับ หลายคนจะปิดตรงนี้ไว้ ดูนะน้องๆดูนะครับ มันต้องเปิดตรงนี้ขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน เดี๋ยวผมให้ดูก่อน อ่ะปิดก่อน อ่ะปิดก่อน ปัญหานะครับ ปิดก่อนนะ เสร็จปุ๊บนะครับ ถ้าสมมุติว่าผม offset ไอ้เส้นนี้ออกมาเนี่ยสี่เมตรเนี่ยนะฮะ offset เส้นนี้ออกมาสี่เมตรนะ O enter เนี่ยอ่ะ O enter นะครับ ถ้าผมป้อนค่านะครับ ผมป้อนค่า สี่ แล้วกด enter ไปหนึ่งครั้ง อันนี้คือการใส่ค่านะครับ จากนั้นคลิกที่เส้นนี้ มันจะออกมาสี่แน่นอนแหละ แต่ถ้าคลิกตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนเมาส์ออกมานะฮะ เลื่อนเมาส์ออกมา ผมป้อนค่า ห้า หรือ หก เนี่ย อ่ะ หก enter มันก็จะยังคงออกมาที่ สี่ อ่ะ มันเกิดอะไร ก็เมื่อกี้เนี่ยมีการปิดนะครับ หน้าต่างการใช้งานของเขาในการป้อนค่าออกไป มันก็เลยไม่ออกมาที่ หกนะ มันออกมาที่ สี่ คือเก่าเนี่ย เป็นเพราะตรงนั้นนะครับ สอง ทีนี้ไอ้ทอนเนี่ย ไอ้ทอสเนี่ย เออยังทอนทอนเนี่ยนะ ไอ้ทอสเนี่ยนะครับ อ่ะ สมมติว่าเป็น O enter ใหม่เนี่ย แล้วทอสเนี่ย หรือพิมพ์ T enter เนี่ยนะฮะ แล้วคลิกไปที่ตรงนี้ แล้วเลื่อนเมาส์ออกมานะครับ เลื่อนเมาส์ออกมาเห็นไหมฮะ มัน มันจะวางแล้วเส้นจะวาง แต่ถ้าป้อนค่าอย่างเช่นใช้ หก อ่ะ หก นะ enter ไป มันเป็นค่าประมาณนะ พอมันเป็นค่าประมาณเสร็จปุ๊บ มันเกิดอะไรขึ้น อ่ะ ดูตัวแรกก่อนนะ อย่างเช่นตัวเนี้ย อันนี้มันล็อกที่ สี่ ถูกต้องไหม มันก็เป็น สี่ อ่ะ ผมใช้ dimension ตัวไหนวะเนี่ย โอเค อ่า ให้มันคือกันก่อน ตัวไหน Architect M ขีดขีด M นี่นะครับ ติ๊กไป เอาอย่าบอกนะว่าเป็น annotation scale เออโอเคขี้เกียจปรับ เดี๋ยวจะงงอีกนะครับ ผมขอใช้เป็นตัว standard แล้วกันนะฮะ ใหญ่ช่างมัน แค่อยากจะให้ดู นี่นะฮะ ออกมาเป็นแบบนี้ ไม่ใหญ่เออพอได้ สี่ เมตรนะ ถัดจากนั้นตรงนี้ล่ะ ที่บอกว่าใส่ หก เนี่ย เห็นไหมนะครับ ห้าจุดเก้าแปดหนึ่งสอง ดังนั้นทอสเนี่ย มันไม่ได้ป้อนค่าแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย ถ้าไม่ได้เปิดโหมดที่ผมว่านะครับ ทีนี้กลับเข้ามา กลับเข้ามานะนะครับคลิกขวา เปิดเข้าไปตรงนี้ใหม่ แล้วเปิดนะครับ enable เนี่ย ก็คือเปิดการป้อนค่าระยะห่างมันเป็นคล้ายๆกับค่า distance ของมันกดโอเคไปคราวนี้ลักษณะของการแสดงผลของโหมดมันจะเปลี่ยนไปนะ อย่างเช่นอ่ะ O enter ใช่ไหมครับ คราวนี้ผมป้อน สี่ ก็จริง สี่ นะ enter ไปนะฮะ ป้อน สี่ เข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกที่ตรงนี้เลื่อนเมาส์ออกมา คราวนี้จะสังเกตเห็นนะ ระยะห่างหรือค่า distance เนี่ย ถ้าผมคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง มันจะวางที่ สี่ ก็จริง แต่ถ้าคลิกอีกเลื่อนเมาส์มาแล้วผมป้อน หก มันจะขยับ หก เห็นไหมแปดก็ขยับ แปด ดังนั้นในทิศทางนี้ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ แต่ในส่วนของทอสลองดูนิดนึงนะครับทอสนะ หลายคนที่บอกว่ามันเป็นค่า อันนี้ถ้า enter ไปปุ๊บแล้วคลิกที่ตรงนี้ ดึงออกมานะครับ ค่ามันจะเปลี่ยน เห็นไหมค่ามันจะเปลี่ยนจากนะครับ coordinate เนี่ยมาเป็นการป้อนค่ายึดใส่ แปด enter ไปเอาลองดูนะ linear เนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะคือ แปด คือเก่า ดังนั้นสรุปนะครับปัญหาเรื่องการใช้งาน offset เนี่ยนะครับที่บอกว่าใช้ใช้ก่อนหน้านี้ใช้งานได้ แต่ปัจจุบันใช้ไม่ได้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับซ้ำอีกครั้งนะ เลื่อนมองมาที่ Dynamic Input นะครับ คลิกขวาไปที่ Dynamic Input Setting ติ๊กตัวนี้นะฮะ ติ๊กตัวนี้ไว้นะครับ เปิดมันแล้วก็กดโอเคไป ดังนั้นมันก็จะกลับเข้ามาเป็นการใช้งานแบบเดิมได้นะครับผมประมาณนี้เนาะอันนี้จะสอนอยู่ในคอร์สเรียนเบสิกพื้นฐานแต่ว่า all in one เนี่ย สอนไปถึงบทที่ สาม แล้วก็เลยเอามาแจ้งข่าวก่อนจะสอนอยู่ในส่วนของบทที่ สี่ นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยน้องๆหลายคนที่ติดปัญหานะครับว่ามันเกิดอะไรเนี่ยนะครับก็เห็นมีเทรนเนอร์หลายท่านสอนอยู่แต่ไม่ได้พูดถึงตรงนี้นะไอ้ตรงนี้มันสำคัญนะเพราะว่าปัญหาถ้ามันเกิดจากตรงนี้ หรือเป็นการตั้งค่าผิด หรือมีการคลิกอะไรก็ช่างผิดนะครับมันก็จะทำให้เรางงไปกันใหญ่นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันใครที่สนใจคอร์สเรียนนะครับตามวิดีโอก็สามารถสั่งซื้อได้ใน Lazada แล้วก็ Shopee นะครับตามเวอร์ชันต่างๆ เป็นคอร์สเรียนเบสิกพื้นฐานนะครับส่วนใครที่สนใจจะเรียนในส่วนของคอร์สเรียนส่วนตัวนะครับก็ติดต่อสอบถามเขาได้ที่ ไอ ดี Line A Animal เนี่ย A Animal เนี่ยนะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่งนะครับ A ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่ง หรือโทร นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ เก้า แปด แปด หก หนึ่ง นะครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะดูในส่วนของ อ่าแบบฝึกหัดถัดไปนะครับ